สุดต๊าชส่องแฟชั่นทายาทซุปตาร์ต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทง ถึงเทศกาลวันลอยกระทงทั้งทีงานนี้นอกจากเหล่าซุปตาร์ตัวพ่อตัวแม่ จะลุกขึ้นมาจัดเต็มเครื่องหน้าทำผมห่มสบายต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงแล้ว งานนี้เหล่าทายาทซุปตาร์ก็ไม่น้อยหน้าค่ะขอจัดเต็มอวดความน่ารักแบบไทยๆที่งานนี้เห็นแล้วใจละลายไม่แพ้กันเลยค่ะ น้องกวิน ลูกชายสุดหล่อของคุณแม่ริต้าศิริต้าและคุณกรณ์ณรงค์เดชบอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งน่ารักพร้อมลอยกระทงแล้วครับ น้องเนล่า ลูกสาวคนสวยของหนุ่มนัทเทพหัสดิน และคุณแม่นาน่ากับชุดไทยน่ารักสมวัย แจกรอยยิ้มสดใสทำหนุ่มๆใจละลายไปเลย เมื่อคุณพ่อนัทอนุญาตให้ไปลอยกระทงได้ แต่ต้องไปลอยกับดีและหมามีเท่านั้นนะ โอปป้าโลหะสุดหล่อ ลูกชายของหนุ่มอ้วนลังสิตและแฟนสาวชาวเกาหลี ก็ขอแต่งตัวแบบไทยๆให้เข้ากับเทศกาลวันลอยกระทงด้วยครับ สองพี่น้องจากตระกูลออย่างน้องออกูดและน้องออเกรสก็ไม่พลาดจัดชุดไทยกิ๊บเก๋หล่อเท่ตามสไตล์ต้อนรับเทศกาลวันลอยกระทงด้วย น้องเร ลูกชายสุดเลิฟของคุณแม่ทาทาที่มาในชุดไทยผ้าขาวม้าบอกเลยค่ะว่าหล่ออินเทรนด์ไม่เบาสาวๆคนไหนอยากควงไปลอยกระทงไหมคะ น้องภูดิตลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อป๋อณัฐวุฒิและแม่เอพรทิพย์ที่นับวันยิ่งโตยิ่งฉายแววความหล่อแบบจัดเต็มจนคุณพ่อต้องหลีกทางให้สวมชุดไทยยืนโพสท่าเท้าสะเอวจนพ่อป๋อยังแซวเหมือนดูรูปตัวเองตอนเด็กๆไปเลย ปิดท้ายที่น้องโพลูกชายคุณพ่อชาคิดและคุณแม่แอนที่มาในลุคของขุนช้างเหมือนพ่อในละครเรื่องนางวันทองเรียกว่าหล่อถอดแบบคุณพ่อมาเต็มๆเลยค่ะ